สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ จากคลิปที่แล้วผมก็ชนะสักทีนะครับ Rov เนี่ยผมเล่นแพ้มานานแล้วมากนะครับ โอ้โห โคตรดีใจนะครับท่านผู้ชม มาครับ ตานี้ผมจะเล่นตัวอะไรไปดูกันนะฮะ นี่ผมก็ชนะมาครับเหลืออีกสองตาผมก็จะรู้ว่าผมอยู่ระดับที่เท่าไหร่นะ ไปครับ แบบเดี่ยวนะครับ นะผมจะเป็นผู้เสียสละในการเลือกนะฮะ ผมเลือกแท้งนะ ทีมขาดแท้งผมเอาแท้งเลยครับ นี่ครับมอทอสนะ ไปครับ ไปเจอกันที่เกมครับ เอาละครับท่านผู้ชม แล้วก็ออกเกาะแดงกันเหมือนเดิมนะแท้งนะครับ ไปครับ ไปเลนบนนะครับผมอะ เอาละครับ ไปครับ เอาละผมจะมาเจอกับตัวอะไรก็มาดูกันนะฮะ โอ้โห มีนานะ เจอกับมีนากับอีกตัวหนึ่งตัวอะไรจำชื่อไม่ได้นะ ผมโดนนะครับ วิ่งหนีครับ ก็เข้ามาดิครับ ก็ไม่ได้กลัวนะน้องๆ
Nope.
คลิปผมตายเร็วมาก ไม่มีใครขึ้นมากับผมเลยฮะท่านผู้ชม เอาครับ มากันใหญ่ครับ ถอยครับ ถอย เดี๋ยวเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวโดน เปิดวงแหวนโชว์ไปดิ วิ่งออกมาดิครับ เป็นไงล่ะครับ skill ผม ใช้บ่อยๆก็ไม่ดีนะ เลือดจะหมดละ โอ้โห โอ้โห กดดันจัดครับท่านผู้ชม ออกไปไม่ได้นะครับ เลือดผมน้อย อันตรายครับ อันตราย รอรอในป้อมนี่แหละเดี๋ยวรอเพื่อนมาช่วยครับ สองหนึ่งไม่ไหวกิซซี่ผมมาช่วยนะครับ สาวน้อยครับ มาช่วยครับ ก็มาเดี๋ยวครับ จังหวะนี้ก็มาเดี๋ยวครับ ก็ไม่ได้กลัวครับ โอ้โห ถอยกันใหญ่ครับ โอซันนิดมาอีก โทษทีเพื่อน จะต้องหนีแล้ว เกือบไม่รอดนะครับคุณผู้ชม เนี่ย ผมจะโดนบุกแล้วเนี่ย สับไปดีครับ สับไปดีครับ ยังไงครับ ต้องตายครับ นี่ ผมบอกแล้วต้องตายครับ โอ้โห ยังจะเอาเข้ามาเอาผมอีกนะ อย่างน้อยผมก็ได้ซันนิดนะครับ จังหวะเมื่อกี้ผมนึกว่าผมจะรอดแล้ว ผมจะวาร์ปกลับบ้านซะหน่อย นี่ยังบิงเข้ามายิงผมในป้อมอีก บักหาเอ้ย ครับ ต่อครับ ต่อครับ จังหวะนี้ อ๋อเข้ามาเลยครับ มีนา ยังไงอะครับ เข้ามาเดี๋ยวครับ โอ้โหไม่รู้จะแน่ ซี่จัดการไปเนาะ เปิดครับ เปิดเข้ามาเลยครับ ถอยครับ วิ่งออกมาถอยครับ ซี่เปิดอันติแล้ว ไม่รู้ว่าจะแน่เข้ามากันอีกครับจะโชว์ครับตีนกรอแล้ว ตีนกรอเลยครับตีนกรอเลยตีนกรอเลยครับ นี่เป็นไงล่ะ เขาไม่กล้าเข้ามาแล้วท่านผู้ชมไปตีคลิปโชว์แล้วครับ ก็มาดิครับนี่เปิดแหวนรอเลยอ่ะ โอ้โหดึงจังเลยครับ ดึงอย่างเดียวแต่ไม่ยอมตีนี่ก็ไม่เอานะ ครับไปเช็คในป่านะครับเผื่อแอบอยู่แล้วจะได้ตีนะครับ นี่ผมเปิดแหวนรอนะครับก็เข้ามาดิครับสับรอเลยครับเปิดครับ ได้ตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม ได้เกาะด้วยครับ เอารองเท้าครับรองเท้า ตีป้อมครับตีป้อมตีป้อมยาวๆไป กิซซี่ผมไล่นะครับไล่มีนานะโอ้โหมีนาหนีทันนะ ไม่เป็นไรครับตีป้อมดีกว่าครับจังหวะนี้ โอ้โหนาตาย่านาตาย่า ได้ครับนาตาย่า นาตาย่าแล้วไงอะครับนาตาย่าแล้วยังไงอะครับแตกไปดีครับแตกไปดี โอ้ มาทำไรเพื่อนผมไม่ได้หรอกโอ้ยอยู่เป็นฝูงเลยสานิดด้วยถอยครับจังหวะนี้ ตีชิปโชว์ดิ ตีชิปโชว์ดิ เปิดแล้วครับเปิดเปิดเปิดเพื่อนเปิดเพื่อนเปิดแล้วก็เปิดตามเลยครับเพื่อนเปิดแล้วก็เปิดตามนะ ก็เข้ามาเลยครับมีนาก็เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับอืมโดนกระเด็นครับโดนผลัก ได้รองเท้าครับ เอาเกาะสะท้อนต่อครับ จังหวะนี้เปิดแหวนครับเปิดแหวน จะตีป้อมสักหน่อยนึงจะได้แตก ป้อมจะได้แตกป้อมจะได้แตก ไม่สนใจครับคนผมสนใจป้อมมากกว่าครับเอาครับตอนนี้ก็มาเอาคนต่อครับ ซันนิดยังไงซันนิดเข้ามาก็ อยากตายก็เข้ามาซันนิด โอ้โห เสียดาย แก๊ก ตีป้อมดิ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  ตีป้อมดิ โอ้ยโอ้ยผมโดนผมโดนโดนป้อมยิงผม ยังไงครับ ป้อมแตกไปอีกหนึ่งป้อมนะครับท่านผู้ชม เอาละครับผมว่าตานี้ต้องชนะครับต้องชนะเท่าไหร่ตาเนี้ย นาตาย่าไม่ยุ่งครับผมไม่ยุ่งนาตาย่าผมเคลียร์คลิปเลนกลางดีกว่าครับ นาตาย่านาตาย่าได้ยังไงครับโอ้โห สนิทสนิทสนิท ไม่ถอยครับจังหวะนี้ผมไม่ถอยครับนี่สู้ตายครับผมสู้ตาย เอาละครับบอกเลยผมสู้ตายครับ เอาฮะมาฮะผมฆ่าไปสี่ตัวนะครับโอ้โหแต่สกอร์เขานำนะฮะ โอ้โหป้อมบนเละแน่ๆครับไปอยู่ข้างบนก่อนครับ ไปดูบนก่อนครับคลิปก่อนครับ เดี๋ยวป้อมเราจะแตกได้นะครับ อ่าได้กอดสะท้อนแล้ว เราจะออกโจมตีดีไหมนะครับ อืม ต้องออก ต้องออกอะไรดีว่า ออกสตันล่างครับ ก็มาเลยครับจังหวะนี้ก็มาเลยครับ อือหือแป๊บหนึ่งเพื่อนโอ้ย หน้าได้จัดหน้าได้จัดล่างครับข้างล่างครับซันนิดซันนิดหรออืมอืม อืมอืม ตีชิปก่อนนะป้อมแตกครับตีชิปก่อนคุยไม่ค่อยเก่งนะครับอาจจะมีเงียบๆบ้างไม่อาจจะมีเงียบบ้างไม่เงียบบ้างนะ คิดอะไรได้ผมก็พูดออกมานะ ผมก็มาเล่นแก้เครียดนะแต่ทุกคนอย่าเครียดเพิ่มหนักกว่าเก่านะ ดูแล้วสนุกสนุกนะ มาดูสเต็ปความกากของผมแล้วกันเอาละไปบนครับ ไล่เคลียร์คลิปก่อนครับเดี๋ยวป้อมเราจะแตกได้ ผมไม่ยอมให้บอลป้อมบอมแตกหรอก เพราะเกมนี้ผมต้องชนะอีกเกมหนึ่ง ผมแพ้มาเยอะแล้วนาตาย่า นาตาย่าอยู่กลางอยู่เดียวก็เสร็จอะดิ ไปครับตีนาตาย่าดีกว่า อยู่ไหนเนาะ หลบไปป้อมอีกแล้ว ซานิด ซานิดยังไงอะ ซานิดแล้วยังไงอะ ตีป้อมดิ ซานิดเอ้ยไงเอลสุผม มีนามาเยอะ ถอยก่อนครับอันสองคนถอยก่อนครับ เราก็มาตีนกเราแบบชิวๆนะแก๊กมาทำไม โอ้โหมันเป็นแก๊งเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหป้อมมันแตกแน่ๆเลย รวมกลุ่มครับรวมกลุ่มจังหวะนี้รวมกลุ่มหน่อย เพราะผมรวยเดี่ยวแล้วผมก็ต้องจัดครับจังหวะนี้ก็ต้องจัดเลยครับจังหวะนี้ต้องจัดเลยครับ เอาละครับมาครับเพื่อนผมมาแล้วครับ โอ้โหก็นึกจะแน่นึกจะแน่นะ อืม โอ้หลบได้ตัวเดียวนะ แก๊กหลบไปตัวหนึ่งนะ หลบไปคนหนึ่งเอลสูผมโดนครับเอลสูผมโดนไอ้ป้อม วิ่งแบบโง่มากครับผมอะ ครับเอาละตีชิปดีกว่าครับจะได้ตีป้อมกลางครับ ออกเกาะแล้วกันครับ จะได้ถึกๆหน่อยแล้วก็มาครับจังหวะนี้ก็มาเลยครับใครตึงก็มาดิครับผมก็ตึงกันแล้วครับตอนนี้มามาไปตีชิปบอลดีกว่าครับชิปบอลชิปบอล ป้อมมันจะได้แตก นี่นี่ ก็เข้ามาดิครับอืมก็ไม่ได้กดหรอกนะน้องๆลอง skill ความโหดให้ดู นี่เปิดครับเปิดเปิดในป้อมแบบชิวๆฮะไม่ต้องกลัวนี่เพื่อนผมเข้าไปแล้วฮะ นี่ผมก็เปิดเปิด ulti ตามหลังได้ครับ จังหวะนี้ก็ถอยนะ ถอยครับ ถอยไม่ได้ก็สู้ครับสู้ถึงชีวิตนะฮะ อย่างน้อยก็ซื้อเวลาไว้ฮะ จะโดนดันกลับเหมือนตามเมื่อกี้ไหมเนี่ย เวรกรรมตามสนอง แล้วผมเกิดแล้วครับแต่สกอร์ตอนนี้ผม ได้สิบสามครับเขาได้สิบเก้านะครับแต่ตอนนี้ผมจะไม่ยอมแพ้นะป้อมเขาเหลือน้อยแล้วจะแพ้ไม่ได้นะตอนนี้ โอ้โห อย่างแรงอะ ป้อมบนจะแตกแล้ว โอ้ยทนได้ครับ หน่อยแน่โดน มาเป็นฝูงมาเป็นฝูง มาเป็นฝูง ผมออกโจมตีสักอันนะเอาไว้ตีครับ นี่บอกพลังตั้งสองร้อย อ้าวแล้วครับก็เกิดแล้วนะผมเกิดแล้วไปครับจังหวะนี้ วิ่งครับ วิ่งไปช่วยเพื่อนอย่างรวดเร็วนะ วิ่งครับวิ่งวิ่งโอ้โห เกิดกันแล้วครับฝั่งนู้น พวกผมจะอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายเอ้ยสัตว์นี่ตายซะมึง เอาครับถึงเวลาได้ปิดเกมแล้วนะจังหวะนี้ถึงเวลาได้ปิดเกมกันแล้วนะ โอ้ยพวกผมหนีก่อน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ มาครับก็มานะครับ ป้อมจะแตกแล้วป้อมจะแตกแล้ว ครับจังหวะนี้ เน้นเน้นป้อมนะ เน้นป้อมครับผมเน้นป้อมครับโอ้ยโอ้ยป้อมยิงผม แต่ผมเน้นป้อมนะ ผมเน้นป้อมนะ ผมเน้นป้อมนะ ผมเน้นป้อมครับนี่ชนะอีกแล้วครับผม ชนะอีกแล้วครับผม เนี่ยครับน้องๆผมทำได้แล้วนะครับ ชนะสองตาติดนะ จากคลิปที่แล้วก็ชนะคลิปนี้ก็ชนะอีกนะ ผมเหลืออีกคลิปหนึ่งนะ โอ้ผมได้ เอ็ม วี พี นะครับท่านผู้ชม พี่ได้ เอ็ม วี พี ด้วยครับน้องๆเป็นไงล่ะ มอทอสนะฮะ คลิปนี้ ผมปลื้มสุดๆเลยทั้งชนะทั้งได้ เอ็ม วี พี สุดยอดนะ ผมเหลืออีกตาหนึ่งก็จะได้รู้แล้วผมจะได้อยู่แรงที่เท่าไหร่ ก็คลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้ครับมาเล่นสนุกสนาน สั้นๆนะ ก็โปรดติดตามคลิปต่อไปผมด้วยนะครับ เอาละฮะก็เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปก็ คลิปนี้ถ้าชอบก็ช่วยผมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอาละฮะก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ